ล้อนี่ได้ก้องเปื่อนไม่ปักซื้อไอ้เปรต แล้วก็ดีไป ทางไอ้ทองทางไอ้โต นี่แบ่งแบ่งกันเวิร์กมาแล้วเดี๋ยวไม่โตกันปึ๊ด ไม่โตกันจริง ขันวันก่อนเตี้ยงกัน ได้ปลาจอนมาตัวไงโตอีตม ไอ้ทองไอ้ไอ้ไอ้ตองไอ้ตอมไอ้โตไอ้แกงแกงกลม แล้วเป็นไงเตี้ยงเตี้ยงไปเตี้ยงมาตำปลาตั้งไว้ไอ้ไอ้โตหนูติ้มเครื่องตั้งไว้แล้วไอ้ตองหนูไอ้ตอมไอ้โตไอ้แกงเป็ด แล้วเป็นยังไงเตี้ยงไปเตี้ยงมามาป้ากินผล ชนแต่มาอันถึงเอาไปกับมาร้อย ใส่เครื่องโยเตกูเลย แต่จัดมันป้ากินกินไก่เลยจัดติ้มเครื่องเป็น ปักกินไอ้ได้แรงออกไปไอ้โตก็ ช่วยแต่ไอ้ตองไม่ช่วยเพื่อ มึงอันตัวช่วยกูตั้งแต่คบกับมึงช่วยที่สุด ไม่ช่วยเลย ช่วยเลยยกขึ้นแล้วยกขึ้นแล้ว ยกวันหนึ่งยี่สิบคนเนาะไม่ใช่ปักเสียกายก ใจปักข้ออนุญาตเจ็บพอยกลิ้น ยกยี่สิบแต่งตั้งยี่สิบก็ได้ ทำให้ตรงกับวันจันทร์นั้นเออ ช่วยเพื่อไอ้โตมึงกาจากกาประจำขอบกายทอง ไม่ช่วยเพื่อวันของกูได้เบียร์กาตั้งส่วนยางแปดร้อยที่นี่กูไปหนังอยู่ที่หัดใหญ่หน่อยเออไปหนังถึงกินเบียร์ได้สักสองแก้วได้อีเจ้าอันมาพี่กินด้วยสิคะ มึงว่าเปลือกว่ากินเลยน้องพี่เลี้ยงตั้งเปทำใจคอย มันบอกกินได้สักสองแก้วได้พี่ พาน้องไปนอนหน่อยสิใจเมาเลย แล้วช่วยเพื่อพอยิ่งงาม มาช่วยเพื่อพอกูตีหลังมันแรงพี่พาน้องไปนอนหน่อยสิแรงไม่แรงเปล่าเปล่าว่าบ้ามาตั้งบนข้างกู ข้างตั้งบนบ้าเออ พี่พาน้องไปนอนหน่อยสิ กูพาข้าวบังกะโลมาไปถึง ใช่ ตอดปลาตอดไรบอนปลาคนนู้นหนุ่งปลาคนนู้นบอนนะมาแต่กูกูตกว้าวเดียวใจโตกระตุ้ยก็ยาวว่ากูลาว มึงว่าเพื่อกว่าว้ายประเตืองนี่ว่า แสนปอนนูเลนได้โยใจอ่ะ ช่วย กูช่วยว่ามันเลย ใครกู พี่ทองเด้อเด้อ เข้าไปในห้างนี่ไปเจอใจเอวทักเส้นเข้าห้างไหนไม่ต้องบอกว่าห้างไหน เข้าไปถึงอีเจอใจเอวอีเจ้าวันยืนอยู่ขวาน้องใจเอวนี่เส้นแต่ไหน ไม่แรงกูช่วยมือพอเห็นช่วยมือเห็นมันมันไม่แรงเลยกูโกรธ พอโกรธไม่แรงเลยทีนี้กูกำวาน พอกำวานเจ้าก็ห้างมาเฮ้า ใช้มากำวานรัวบุญเนี่ยนะโอ้ รัวบุญเหรอ เสื้อผ้าจกปลอกหมดเลยว่าสามร้อยปรับกูสามร้อย กูพอรุ่งเช้ากูแก้แค้นเลยผมถ้ากูไปแล้วกูเห็นกูยองต่างลังเตียนกูว่าเด็กแต่ว่ากูเสียสามร้อยวันนี้กูคลำไม่ลุด กูยองไปถึงกูคลำว่าเลยว้าวเรือแปดพันนะเลือดใช่ตัวก็เจ้าก็ง้างแล้วเลยเอา ไอ้โรบุนก็เหลือนเดียแล้ว ชาบเลยไป เนี่ยเรากูไม่ช่วยเรื่อง นี่พี่ทอง ทำอะไรได้เข้ามาทานเนี่ย ทำเพื่อได้ชาติมาอุ้งใช่ ก็เรามีความรู้อยู่กับตัวไม่ติดกลัวเลย เป็นศิลปิน ศิลปินศิลปินอะไรแกมันเกิดจากความจนต่างเอง ศิลปินเออ เกิดจากความจนเพื่อมึงคิดกันมึงเคยได้ยินไม้เพลงแต่เขาแต่งว่ารวยไม้พุทธ ส่วนมากยังเพลงจนยังเพลงจนเพ เพลงรวยเคยได้ยินไหมกูไม่เคยได้ยินจริงอะให้เพลงแต่ว่าพี่รวยแล้วอีตายโอ่งแล้วน้องแก้วยังเบี้ยสิบสอบน้องนางนารี แม่คนดีเธอคงไม่ชอบ มีเบี้ยมีเบี้ยสิบสอบน้องคงไม่ชอบน้องก็คนรวย ใจเบี้ยใจไม่สึก ต้องนึกเถอะนะคนสวย พี่มีเบี้ยมีจนรวย ผมว่าช่วยมาช่วยนับทางโชคครึมครึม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  โชคครึมครึมเออ ร้อยนะโชคใส่ใครร้อยวะ